ตอนนี้เรากำลังซีเรียสกันนะครับทุกคน
Pop-up เป็นร้านชาเขียว
เรากำลังซีเรียสกันนะร้องไห้แล้ว นี่คือฟูจิซังครับผมพร้อมกับวิวพระอาทิตย์ครับผม เฮ้ยไม่ได้ความรักแล้ว
หนูไม่ได้ความรักแน่เลย เล่นบ้าง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่วันที่
วันที่ 4 แล้วค่ะ
4แล้วครับผมเรามา ถึง
เราเพิ่งเช็คอินออกนะคะเรากำลังจะไป yamanashi เพื่อไปดู ฟูจิซัง
เย้ ครับผมตอนนี้ถึงไหนนะฮะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ฟูจิซัง
เราอยู่กันที่
อยู่กันที่คาวากุจิโกะค่ะ
คาวากุจิโกะ Lake ครับผมนี่ครับนี่คือคาวากุจิโกะ Lake นะ
ไม่คือเราไม่มีเวลาเราก็มาแวะถ่ายรูปแบบเนี้ย
เย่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 
เย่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 
เราขึ้น ropeway มาแล้วครับผมเราอยู่กับอุ้มนะฮะ
ใช่ค่ะ
เราจะไปดูฟูจิกันชังกันครับผมพร้อมฮะ1 2 3ไป นี่ ในที่สุดเราก็ได้เห็นฟูจิซังบนวิวนี้แล้วครับผมมีปัญหานิดนึงฮะเพราะว่าอะไรฮะ
มีปัญหาเพราะว่า
พี่แตง กลัวฮะตอนนี้
อ้าวเหรอ
ใช่ก็คือพี่แตงไม่กล้าขึ้นมาแล้วฮะ
อ้าวพี่แตง
พี่แตงบอกว่าให้เราเดินขึ้นไปก่อนเลยแล้วพี่แตงจะลงแล้วฮะตอนนี้
จริงเหรอ
ใช่ครับ
พี่แตงไม่เดินขึ้นไปเหรอ งั้นไปงั้นเราไป
นี่ฮะ
โชคดีพี่แตง
โอเคฮะไปฮะนี่
อวยพรให้พี่แตงนะคะ อยู่ข้างล่างอย่างมีความสุข
ได้เลยครับผมนี่ครับวิวฟูจิซังนี่แน่ไปขึ้นครับผม เย้ ตอนนี้ครับเรามาอยู่บนเรือแล้วฮะเรือที่กำลังจะ มุ่งหน้าไปดู sightseeing รอบๆกับ คามาคุจิโกะนั่นเองนะฮะ ยูทูบเบอร์ Say hi.
ฮัลโหล
Hello hello
Hello guys.
Hello.
เป็นไงฮะ
สบายมากค่ะ สบายมาก
เยี่ยมมาก ตอนนี้เราอยู่ไหนฮะ
ตอนนี้อยู่กันที่ Outlet นะคะ
เย้
Outlet ที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น
นี่ดูสิใหญ่มากเลยคือเรียกว่าโกเทมบะเอาเลทนะครับผมก็คือตัวนี้นี่ ร้านแต่ละร้านก็ราคาแพงสูง
แพงค่ะ
พอสมควรนะฮะเพราะเป็นราคาแบบแบรนด์เนม
อืม
นะฮะเราก็อาจจะเข้าถึงไม่ได้ครับผมเพราะเรายังเป็นนักศึกษาอยู่นะฮะส่วนใหญ่แล้วคนเข้าถึงได้ก็เป็นคนทำงานอะไรพวกนี้นะฮะบางทีเห็นโค้ดกระเป๋าหนึ่งอ่ะ 80,000 90,000 ถึงแสนเยนนะฮะแต่ว่าคนก็ต่อแถวกันล้นร้านเลยนะฮะสำหรับเราจะได้แค่ Second Street ครับผมเดี๋ยวเรา <laughs> รอมี Second Street เปิดนะฮะแล้วถึงจะมาเที่ยวอีกครั้งหนึ่งผมนี่โกเทมบะ Premium Outlet ครับผมมันจะเปิดตอน 10 โมงนะครับจนถึงทุ่มหนึ่งนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวเราจะไปดูรอบๆกันว่าไปดูบรรยากาศรอบๆกันว่าเป็นยังไงครับผมของโกเทมบะ Premium Outlet ครับผมไปเลย ไปแล้วเหรอฮะบ๊ายบายฮะทุกคน
บ๊ายบา
บ๊ายบายอันนี้เราถึง
ย
Kanazawa เอกิแล้วนะฮะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่แบงค์เราวันนี้เรานั่งรถบัสเขาเรียก overnight bus นะครับจาก โตเกียวนะครับมาที่ Kanazawa ซึ่งเขาก็จะมีพักแบบ3ชั่วโมงทีในการเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้นอนเต็มอิ่มนะฮะเพราะว่าพอถึง3ชั่วโมงปุ๊บไฟก็จะเปิดสว่างพอมันสว่างปุ๊บมันก็เลยตื่นขึ้นมานะฮะแต่ว่ามันไม่ต่อเนื่องนะฮะ
เออแต่ไม่ต่อนั้น
ใช่ เอาละครับเราปิดคลิปกันแล้วฮะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงเอกิแล้วนะครับผมกับการเดินทางไปเที่ยวโตเกียวมา 5-6 วันนะฮะ ก็ ยาวนานมากเลยทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวเราจะกลับไปพักผ่อนกันแล้วนะฮะ มีอะไรจะฝากถึงผู้ชมไหมฮะ
ไปโตเกียวนะคะอย่าลืมไปอุเอโนะโคเองนะคะสวนสัตว์อุเอโนะไปเที่ยวเผื่อด้วย
เพราะเราไม่ได้เข้านั่นเองนะฮะ
เพราะเราไม่ได้เข้าค่ะ
โอเคฮะก็เป็น
ใช่ค่ะ
ทริปที่สนุกนะฮะแล้วก็
สนุกครับ
อย่าลืมติดตามกันต่อนะครับในช่อง BankDekD นะครับว่าคลิปหน้าจะไปเที่ยวไหนกันนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ Subscribe
แล้วก็กด subscribe ติ๊งตองติ๊งตองเอากดกระดิ่งด้วย
นะครับ กดกระดิ่งด้วยให้กับช่อง BankDekD นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมแล้วก็พบกันในคลิปถัดไปว่าเราจะไปไหนกันต่อนะครับโอเคฮะก็จะไปติดตามกันคลิปหน้าว่าจะไปไหนนะครับผมคลิปนี้โตเกียวปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับผมแล้วเจอกันบ๊ายบาย
บ๊ายบา
เย
ย
้
พี่บอยพี่บอยพี่บอย
บ๊ายบาย <laughs> ทุกคนยงหมดแล้วฮะเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายปี
เฮ้ยใครก็หล่อจังเลยเนี่ย
รู้สึกฮะ
ประทับใจมากเลยครับ
สวยไหมฮะ
สวยมากเลย
นี่คือเทศกาลลอยกระทง
ทำให้นึกถึง บ้านเลยครับ นี้
ใช่ เป็นไงฮะ
เอากูมาแก
สวัสดีฮะนี่คือกระดิ่งเป็น ระฆังของความรักนะฮะเดี๋ยวเราจะมาสั่น กระดิ่งกันนะครับผม
อ้าวไม่สั่นไม่ดังเหมือนหนูเลยนะ โอเคซ้ำเฮ้ยเอาความรักแบบเบาๆอย่า
Boy
หน้าพี่แบงค์
Boy. And I
Lady first.
อุ้ยเฮ้
Lady first. In this style, I don't want to be the lady first.
เรากำลังจะเข้าบ้านผีสิงนะครับผม นี่คือบ้านผีสิงนะฮะที่เป็นเครื่องเล่นที่น่ากลัวที่สุดใน
ใช่เหรอ
ในฟูจิคิวไอแลนด์ฮะ
แบงก็มีอยู่เครื่องเดียว
โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับผม
We skip to the good part.